ก็กราบสวัสดีนะครับ ชาว One Punch Man ทุกท่านนะครับ ก็หลังจากเลเวล 90 นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไป refresh ร้านค้านะครับ เพื่อจะหาของส้มนะครับ ก็ผมได้ดองตั๋วรีฟรีไว้30 น่าจะรีได้ประมาณสัก 30 กว่ารอบนะครับ ก็วันหนึ่งมันจำกัดรี 10 ครั้งนะครับ ก็คลิปนี้ใช้ระยะเวลา อัดนานนะครับ 3-4 วันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ดูกันยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะมีของส้มออกมาบ้าง ไหมนะครับ แล้วก็รีประมาณ 30 กว่ารอบนะครับ ว่าจะได้ของส้มกี่ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ดูกันไปยาวๆแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าของส้มมันเป็น ใช้เพชรนะครับ ผมก็ว่าจะดึงนะครับ แต่ถ้าเป็นตั๋วนะครับ ตั๋วละ 1,500 นะครับ ผมก็จะดึงเหมือนกันนะครับ ก็คือเจอของส้มก็เอาหมดครับ โอเคไปเลยครับ รอบแรก ไม่มีนะครับ ใบที่2ไม่มีครับ อันที่3ของม่วง1ชิ้นครับ รอบนี้ไม่มี ครั้งที่5ครับ รองเท้าครับ ก็ รอบต่อไป ของม่วง2ชิ้นครับ ไปต่อ ไม่เจอของส้มเลยครับ ใบสุดท้ายโอ้ไม่มีเลยครับ โอเค ก็จำกัดรี10 ครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปวันถัดไปเลยนะครับ ไปเลย ต่อครับ วันต่อมาครับ ไม่มีครับของส้ม ไม่มีครับ ก็ไม่เจอครับ ไม่มีอีกครับ ไม่มีเหมือนกัน ก็ไม่เจอครับ กางเกงครับ ก็ ผมลองซื้อเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อครับ ไม่เจอ เฮ้ยมาแล้วครับ แต่ว่าเป็นเพชรนะครับ900เพชรนะครับ เป็นเซตนักรบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นออฟกันครับ ทำใจนิดนึง โอเค ไปครับ จึก ได้ HP กับความเร็วครับ ไม่เกลือครับงานนี้ โอเคไปต่อครับ ปาบ สุดท้าย เพราะนั่นมาอีกแล้ว อะไรกันล่ะนี่ เซตสายฟ้าครับใช้ตั๋วด้วย ดึงเลย ไป ตุ๊บ โอ้ เป็น HP ครับ โอเคได้อยู่ โอเคครับ ตอนนี้เรารีมา20ใบแล้วครับโอเคครับไปวันถัดไปครับ อ่ะกลับมาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ไปครับ ยาวๆไปอีก ไปอีก ไม่ออกเลยครับ ไม่มีเลย โอ้ออกยากจริงๆหมดแล้ว เหลือใบหนึ่ง โอเคไปวันถัดไปครับ รีต่อ ไป ไม่มีครับ โอเค เดี๋ยวเรารอ วันพรุ่งนี้สักวันครับ ไปไปไป นั่นมาแล้วครับ ชุดเดทครับ 1,500 จัดไป HP โจมตีครับ โอเค เดี๋ยวเราลองกดอีกสัก60เพชรนะครับ จัดไปเลยอีกสักครั้งได้ก็ได้ครับ ไม่มีครับ โอเค ก็ได้มา3ชิ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ผมเอาไปใส่บางส่วนแล้วนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ